สวัสดีครับ ช่างฟิว NRS นะครับ ก็เดี๋ยวนี้จะพามาชม ตัวสูงยางบางนะครับ สเต็ป ย้ายแหนบใส่กล่องแปลงเตี้ยนะครับ นี่ตัวสูงนะครับ พาไปดู ข้างหลังมีอะไรบ้างยางบางเลย สองหกสองเก้านะครับ กุดไลท์ นี่นะครับข้างหลัง ข้างบนปกติมันจะมีฐาน ตัวนี้นะครับจะมีฐานแหนบฐานแหนบเดิมนะครับแหนบแหนบมันจะอยู่บนนะครับ อยู่บนเพลา นี้เราทำการย้ายลงล่างนะครับ แล้วก็นี่ นี่เป็นเต้าย้ายนะครับ NRS นะครับ ตัวล็อกสแลกนะครับ มีกล่องโหลด มีตัวแก้ล้อนะครับ สเต็ปนี้ คือเอาง่ายเป็นสเต็ปตัวเตี้ยนะครับ นี่ สเต็ปตัวเตี้ยเลยนะฮะ แล้วก็ แก้เพลากลางนะครับเพลากลางตกท้องช้างนะครับสำหรับรถมันที่โหลดเราเยอะนะครับโหลดเยอะเพลามันจะตกนะครับ นี่ เพลาพยันนะครับ ก็ เดี๋ยวพามาชม ช่วงล่างก่อนนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับช่วงล่าง นี่เดิมๆนะครับยังเป็นโช้คเดิมอยู่เลยนะตัวสูงย้ายแหนบลงมาโช้คเดิมใส่ได้นะครับ แต่อาจจะนิ่มๆนะ ก็เดี๋ยวมาดูตอนรถลงอีกทีหนึ่ง นะครับ ก็รถก็ลงมาเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่ทรงก็จะประมาณนี้นะครับ ทรง หน้าเชิดๆนะฮะ หล่อๆดุๆนะสองยี่สิบนะครับ ก็ มาดู ข้างๆกันนะครับ นะ โคตรหล่อเลย นี่หน้าคันนี้น่าจะอยู่ ประมาณห้าเชิดๆนะครับ หน้าห้าห้าหลวมๆนี่หน้าห้าสอดหกสอดนะ ข้างหลังอยู่ประมาณ สามสอดครับ หลังสามสอด อันนี้สเต็ปนี้ไม่บาดยางนะครับ ไม่มีบาดยางนะครับดูล้อก่อน ล้ออยู่ตรงกลางซุ้มนะครับ อืม ใครอยากได้สเต็ปนี้ก็ สกิดกันเข้ามานะครับ สูงยางบางมันหล่อจริงๆนะฮะ นี่ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ นี่ โอเคนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ตัวสูงยางบางนะหล่อจัด